ขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับผม วันนี้จะอยู่กับรถยอดนิยมของเรานั่นเองก็คือ Toyota Vios ตัวนี้เป็นโฉม New Vios นะครับ เป็นเครื่อง 1.5 คันนี้ สีขาวด้วย เราขายเพียง 325,000 บาท 325,000 บาท เราได้อะไรจากรถคันนี้บ้างนะครับเดี๋ยวเราดูรอบๆเลยละกัน 325,000 บาท ตัวนี้มากับสเกิร์ตชุดแต่งโรงงานแล้วนะ เดี๋ยววนไปดูรอบๆเลยก็ได้ครับผม ตัวนี้เป็นล้อแม็กแล้วนะครับ ล้อแม็กโรงงานของ Vios เลย สเกิร์ตข้างก็มีนะครับ ตัวนี้มีสปอยเลอร์มาให้ แล้วก็สเกิร์ตหลังด้วย ครับผม ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปก็คือตัว E นั่นเอง ก็จะเป็นแม็กโรงงานครับ ตัวนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขา add มาจากโรงงานก็คือเป็นตัวชุดแต่งของที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ยี่ห้อที่ support กับโรงงานมาเลย ตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันมาก เป็นเครื่อง 1.5 VVTi แล้วที่ประหยัดน้ำมัน ภายในเป็นเบาะหนังสีเดียวกับ แผงประตูรถนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุที่สามารถต่อ USB ได้เป็น Air Analog นะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์เคี่ยวแล้ว ซึ่งเพิ่ม speed มาทำให้ไม่อืดประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก ไฟเพดานแยกซ้ายขวานะครับ จะได้ไม่แสบตากัน จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเวลาคนนึงจะเปิดคนนึงไม่เปิดนะอ่ะ ตัวนี้กุญแจรถอยู่ไหนเอ่ย
หน้าพวงมาลัย
เอานะครับ ตัวนี้ รู้สึกว่าเป็นรถที่ลูกค้าตีเทิร์นเข้ามาเป็นอาจารย์สอนอยู่ยุพราชนั่นเองครับผม ก็เป็นรถลำดับที่2ซึ่งรถปี 2013 ก็ 10 ปีเนาะ แต่ไม่เพียงแค่130,000เท่ากับว่าเขาวิ่งเฉลี่ยปีละ 13,000 กิโลเมตรนั่นเอง 325,000 บาทนะครับ รถเต็นท์ AK Car หน้าโรงเรียนปิ้นของเราเนี่ย ไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนที่สำคัญก็คือเรามีทุกสถาบันการเงินรองรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารจะเป็นไฟแนนซ์จะเป็นลิสซิ่งอะไรก็ตาม ถ้าท่านใดสนใจเข้ามาได้นะครับที่ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนั่นเอง ตัวนี้แอร์เย็นเพนเพราะนะครับ รถใช้ประหยัด ทนดูแลรักษาง่ายที่สำคัญก็คือว่าค่า maintenance ถูกที่สุดในรถญี่ปุ่นละในแบรนด์ Toyota ได้สเกิร์ตมารอบคันนะครับ ได้เครื่อง 1.5 ที่สำคัญจัดเต็มฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ ท่านใดที่มีอาชีพชัดเจนนะ เราสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้อยู่แล้ว สนใจทักเข้ามาได้ทั้งเพจนะครับผมเอคาสาขาหน้าโรงเรียนปิ้นรับซื้อขายรถทั่ว ภาคเหนือหรือว่าทั่วประเทศเลย แล้วก็ เฟซของเราเป็น AK หน้าปริ้นนะครับ Line แอดของเราเป็น @cnx_usedcar ส่วน เว็บไซต์ก็เป็น princecarcenter.com นะครับผม ก็ถ้ามาจากทางศาลเด็กก็ 2 ไฟแดงนะครับ ไฟแดงแรกไฟแดงที่ 2 ข้ามไฟแดงมาอยู่ซ้ายมือ 50 เมตร ถ้ามาจากสะพานนครพิงค์นะครับ ลงสะพานมาเจอไฟแดงแรก ก่อนไฟแดงที่ 2 ขวามือเราอยู่กันที่ตรงข้ามกับโรงเรียนปริ้นเลยนะครับ ก็เป็น AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นท่านใดสนใจเข้ามาเลือกชมได้ ถ้าทักแชททักเพจหรือว่าทักตาม network ที่ส่งเสริมการขายทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นขายดีหรือว่าวันทุคาก็ช่าง ถ้าไม่ทันใจสามารถโทรเข้ามาในเบอร์หน้าเพจหน้าเว็บไซต์เราได้เลยนะครับผม สนใจเข้ามาลองได้ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่มั่นใจในอาชีพของตัวเอง อยากเข้ามาปรึกษาก็ได้ อยากเข้ามาลองรถก่อนที่จะตัดสินใจซื้อก็ได้นะครับผม เข้ามาปรึกษาได้หมดไม่ว่าเป็นอาชีพอะไรก็ตาม เราจบทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วเอาวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Vios นะครับ ตัวนี้เป็น 1.5e 2013 325,000 บาท รถสีขาวพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับ ภายในได้เป็นเบาะหนังอีกต่างหาก โอเค ท่านใดชอบรถสไตล์นี้สามารถเข้ามาเลือกชมได้เลยครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม